แม่นโอ้ยซื้อมาให้เมียใช้ก่อน
ผู้ชายก็ใช้ได้คือกัน
อ๋อ ผู้ชายก็ใช้ได้
เออ
โดย
ใส่จากหน้าขาวเป็นหน้าดำเลย
อ๋อชุดหนึ่งแพงบ่ชุดหนึ่ง
น้องขายกับละแสน
กับละแสน
อืม
โดย
โอ้สิได้ซื้อมาให้เมียใช้แล้วบัดนี้
<laughs>
แม่
โอเคลองเบิ่ง
มันเป็นได้ไดเนาะ
โดย
อุดหนุนลองเบิ่งเนาะ
อืม
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสมาหาทางบ้านเออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาหาน้องตะวันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ป่าอยู่แถวหัวไร่หัวนาเพิ่นนั่นแหละก็อยู่บ้านแค่บ้านเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้างๆบ้านเพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่าบ้านเพิ่นก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่พ่อแม่พี่น้องก็มีแต่ป่าแต่ดงนั่นแหละเนาะคือว่าแหละบ้านเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาทางน้องเพิ่นเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางน้องตะวันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่บอยนำเนาะมื้อนี้บ่บอยก็ได้มีโอกาสมาหาทางน้องตะวันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันทางน้องตะวันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็สิบ่เว้าหลายเนาะ กะชีพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยกับน้องตะวันโดยโอเค
เอาโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่กับทางร้านน้องตะวัน
แม่น
ที่บ้านเอพี่น้องเอ้ยสบายดีครับ
สบาย
โดยสบายดีเอฟ
สบายดี
ซี เบิร์ดทุกคน
โดย
เป็นจังไดเรื่องช่อง YouTube ไปฮอดไสแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้เฮ็ดเลยเพราะว่าความอันโทรศัพท์มันโหลดบ่ได้อยู่ดีเลย
โอ้
เครื่องมันเต็ม
แม่น
เครื่องมันเต็ม
อืม
ก็เลยบ่ได้ดำเนินต่อเลย
โดย
อ๋อ
ถึงสิฝืนเท่าใดมันก็ฝืนบ่ได้เลย
อืม
<laughs>
เปิดบ่ได้เลย
โดย
ว่าเพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube บ่
แม่น
อืม
เราก็เฮ็ดช่อง YouTube ตอนนะแต่ว่าเราบ่ได้ดำเนินต่อก็ญ้อนว่าโทรศัพท์นี่แหละเนาะ
โดย
อ่า
ก็พอได้แต่โทรเล่นเฟซเล่น LINE แหละ
ซุมื้อนี้ก็ลมมีคนลมอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็
โดยก็มีอยู่
โอ้สุดยอดเลยนะ
เริ่มมีเข้ามาแล้วเนาะ
โดย
หลายกว่าเก่า
<laughs>
รับจนบ่หวั่นบ่ไหวแล้วซุมื้อนี้
บ่
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
โดย
<laughs> มีคนพิเศษแล้วบ่
<laughs> ยังบ่มี
ยังบ่มีอยู่
พิเศษคือใช้ไข่ป่ะ
โดย
แม่นพิเศษคือใส่ไข่บ่บ่อยเป็นแล้วจะสั่งเลยบ่บ่อยข้าวผัดและพิเศษนั่นจั่นที่เพิ่นใส่ไข่ให้ดูเด้
แต่เราคือ
อื
แม่น
ม
เพิ่นจะสั่งพิเศษ
ระวังแตนเด้อ <laughs>
อยู่ไม่ผมตอบคือเก่าพี่น้อง
แม่น
โดย
อืมบ่ได้ไปไสบ่มื้อ
บ่มื้อนี้บ่ได้ไปไส
อ๋อ
ไปใส่
อยู่เรือนอยู่ซัน
มันได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
โดย
ช่วงนี้ก็ได้
คือเอาได้เราบ่ได้เห็นนะ
เนาะโอ้พอแพทย์ก็ลืมเลยพอแพทย์กลับมาหาเราแต่โดนๆนะ
นี่
โดย
เป็นลืมเลย
ตั้งแต่ไก่น้อยแล้วยังบ่ใหญ่ปานนี้เป็นแม่มันเลย
ไอ้กี้นะ คุณเจ้าเข้ามานะ
ไปบ่บ่อยเลยบ่บ่อยเว้า
แม่
ไปแล้วบ่บ่อยนะ เราเลี้ยงไก่อยู่บ่
โดยเลี้ยงอยู่
ฮะดิ
นึกว่าบ่ได้เลี้ยงนะบ่บ่อยเว้าเกี่ยวบ่อยเว้าไปซื่อๆนะ
เอาไปชื่อนี่นะว่าความจริง
ก็มีอันคนทักเข้ามาอ่าใหม่เนาะบ่แม่นแบบผู้เก่าคุมื้อนี้เนาะ
โดย แม่น
อืมก็ก็หลายคนอยู่เพิ่นขอเบอร์ขอเฟซขอ LINE นำเฮาเนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่น
ก็เลยเอาให้เพิ่นไป
โดย
ทักไปโอ้ลมกับน้องกันจังซี่
อืม
เพราะว่า หลายคนเพิ่นอยากได้อยากโอ้อยากลมนำ
ก็มี ก็มีพ่อแพทย์บ่ได้มาก็ยัง ทักมานะพ่อแพทย์อยู่เด้พ่อแพทย์ว่ายังบ่มีพ่อแพทย์ว่า
อืม
สามสี่คนพุ่นได้ เอฟ ซี เพิ่นให้มาเอาก็ได้
โดย
อืม
แต่มื้อนี้แล้วสิเอามื้อให้ เพิ่น
เอฟ ซี
แม่
มันเคยเป็นอย่างไร
เพิ่นอยากได้หั้นแหล้วให้พ่อแพทย์มาเอาตั้งหลายมื้อเลย
อ๋อเพิ่นเพิ่นคนที่ว่าโอ้ลมนี่ คนที่ทักมาโอ้มาลมนี่เป็นทางไหน
มีแต่ทางฝั่งไทย
อ
มีแต่ทางฝั่งไทยื
ม
โดย
ฝั่งลาวนี่ยังบ่มี
แม่น ฝั่งลาวบ่มี
เนาะบางคนก็ เอฟ ซี ทางทางลาวเฮานี่โอ้ยอยากแบบน้อยใจอะนะแบบว่าเป็นหยังกัน ชาวลาวมีแต่ฮักข้ามโขงข้ามโขงเพิ่นว่า
โอ้
โดย
เรียกแบบบ่อยากกัน ลมเบาลาวของแนวเบาลาวบ่ใจเนาะ
เนาะบ่ลาวบ่ลมเนาะ
อืม
แม่นบ่ลมบ่
ก็ลมบ่ไทยแหล้วเฮ็ดได้ซะ
บ่อยากกัน แชทมาหาเพิ่นเองเนาะเฮาก็เลยบ่ จักความว่าให้ได้เนาะพี่น้อง
แม่น
อืม
ก็ต้องกล้าแน่พี่น้องเอ้ยอยากจีบสาวก็ต้องกล้าแน่แหละเนาะ
แม่น
อ่ะนั่นคือว่า ไปขอนำมันคอมคอมเมนต์น่ะนะไปขอเบอร์ขอหยังในใต้คอมคอมเมนต์นั่นคือเฮาก็บ่ได้ให้ทางนั้นเนาะถ้าผู้ใดอยากได้ก็คือว่าทักเข้ามาเลยทักแชททักหยังเข้ามา
โดย
หาทางเฮาเองโดยตรงเลยเนาะ
แม่น
แม่น
แม่ซื่อๆเนาะก็
โดย
เข้ามาเลยก็ทิ้ง ทิม ช่องทางการติดต่อไว้นำแต่ละคลิปเนาะ
แม่น
บ่เวียง
โดย
ก็ได้ทิมไว้อยู่ ตอนนี้ยังพร้อมคุยอยู่เนาะ
โดย ยังพร้อมคุย
คนที่คุยตอนนี้หลายคนแล้วบ่
บ่ ก็บ่หลาย ประมาณสี่ห้าคนนี่แหละ
โอ้คือน้อยแท้บ่เวียง
อืม
เอฟ ซี เจ้านะ
เนาะ
อื
<laughs>
ม
สี่หาคนเอง
เอฟซียังแบบว่า
โดย กำลังเริ่มทยอยกันเข้ามาน้องว่าน่ะ
โอ
อื้ ม
แบบว่าเพิ่น เพิ่นแบบว่าคุยนี่แบบเพิ่นโทรมาได้บ่คือว่าเนี่ยน่ะ
บางคนก็โทร บางคนก็แชต
โอ
อืม้
ก็มีผู้แชทผู้แชทผู้โทร
บัดทางไลน์ด้วยจ้ะ
ก็มีทาง
เนาะ
LINE ทางเฟซนำ
อืม ทางไลน์ทางเพจทาง Messenger
โดย
แม่นบ่บ่อย เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่คือเปิดใจไปแต่โดนแต่ก็ยังบ่ปิดเพิ่นว่าก็ว่าแล้วเนาะ
โดย
ยังบ่มีผู้ที่ว่าจริงใจเนาะ
แม่น
อืมเปิดได้สิอยากให้ปิดโดนเนาะ
แม่น
เปิดได้ก็อันมันยังบ่มีคนที่ว่าเออโอ้ลมแบบถึกใจถึกอันคุยกันเออมุกเข้าใจกันได้อันผู้นี้จังจันจังที่เออมันก็สามารถปิดได้ถ้าเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม อืม
อืม
ก่อนสิปิดใจนี่มันก็บ่แม่นว่าเรื่องง่ายเด้เนาะบ่เวียงเนาะก่อนเราสิได้อันแบบคนรู้ใจคน
แม่น
แม่น
หนึ่งหั้นนะ
โดย
เนาะน้องตะวัน
โดย
มันยังบ่
ก็ถือว่า
ยังบ่มีคนที่ใช้
โดนพอสมควรหั้นล่ะ
อืม
ใช้เวลา
ต้องใช้เวลา
โดย
อืม
เพื่อว่าสิจะมาหาสู่กันได้
อืมใช้เวลาคุยกันไปก่อน
บางเทื่อบางคนก็ คุยไปบางเทื่อก็อ่าบ่เข้าใจกันก็เคยมี
โดย
ก็คุยกันไปแล้วบ่เข้าใจกันแล้วก็เลยหย่าไปซื่อห่างเหินไปเนาะ
ต่างคนต่างห่างเหินไป
แม่น
โดย
จ้ะกินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินกับปิ้งกบกับต้มหน่อไม้
โอ้สุดยอดเลยล่ะ
จัง
โดย
จัง
ปิ้งกบต้มหน่อไม้อืม
เป็นเยืองบ่กบนะ
ซื้อเอา <laughs>
อื มจะไปก้านเอาล่ะ
ยังบ่เป็น
โอ้บ่ได้ใส่เบ็ดเอาบ่
บ่
เคยใส่อยู่บ่
ก็เคยใส่อยู่แต่น้อย ตอนนี้บ่ได้ใส่
ตอนนี้บ่ได้ใส่
โดย
ใหญ่มาแล้วใส่บ่เป็น
อืม
<laughs>
อย่ามาเลย
หยอกเล่า
โดย
อย่ามาเลยแซ่บบ่ถือกบคือสิบ่อยากกินก็
แม่นบ่บ่บ่อย
แม่น
อืม
แถวบ้านเจ้าก็มีกบอยู่บ่
แม่นบ่บ่อย
มี
อืม
มันสิบ่นแล้วบ่บ่อย
ย่านว่า
เป็นบางปีได้กบนี่แหละ
บางบางบ้านก็บ่มีเลย
แม่น
โดย
ถ้าฝนดีมันก็จะมีหลาย
อืม
จะวางไข่ตัวกินเด้
ฝนตกอยู่บ่แถวบ้านเจ้านี่
บ่ บ่ได้ตกหลายมื้อเติบแล้ว
อืม
เขาเข้ามาคืออั่นหมู่หมู่ภาคบ้านนาโพนี่เนาะ
อืม
ทางลำนี่เนาะ
แม่นประมาณแถวนาเก่งนาโพนี่แหละทางผ่านแวะเข้ามาแหละฝนตก
อ๋อ
แม่น
แต่ว่าสิบ่แห้งหรอกแต่บ่ฮอดพี่เนาะ
แม่น
ดีตกนำเขาแถวนั้นเพิ่นเกี่ยวเขาเพิ่นอยากห้ำได้
<laughs> โดย
แม่น
อืม
มักโลบ่
มาโปรกัน
บ่ธรรมดาเนาะโลลูกจะบ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เข้า
มื้อนี้วันวันศุกร์บ่มื้อนี้บ่แม่น
แม่น
เพิ่น
มื้อนี้วันศุกร์
นั่นเด้เพิ่น
มื้อวานนี้เพิ่นเฮ็ดวันครูแห่งชาติ เพิ่นจัดก่อน
อ๋อ
ว่าจัดก่อนเพราะว่าวันที่เจ็ดมันถือวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
โดย
เมื่อจัดก่อนน่ะเพิ่นก็หยุดชดเชยมื้อหนึ่ง
อืม
โดย
วันจันทร์ก็ได้เข้าปกติ
แม่น
ตุลาเนาะนี่ตรงกับวันเสาร์
โดย
เลยจัดก่อนไปผู้เพิ่นก็ได้ ไปโรงเรียนนี่เรียนอยู่ไสนี่นะอยู่
อยู่ในบ้านน่ะ
ในบ้านนี้
โดย
อืมย่างมื้อเองบ่คือเจ้ามาส่ง
ย่างมาส่ง
อ๋อตอนแรกก็เจ้ามารับ
เพราะว่า แม่น บางมื้อก็เพิ่นออกมาเอง มื้อใด อั่น เขาไปรับบ่ทันก็
อื
<chuckles>
ม
ต้องรับต้องส่งทุกวัน
อืม
แม่น
มาส่งเนาะอืมแต่แต่ละมื้อนี่ทางนอกนี่ก็ได้ไปไสแน่นี่
บางมื้อก็ไปหาฟืนแล้วก็หาหน่อไม้แบบนี้แหละ ไป
อืม
ส่วนหลายก็คันมันแดดเราก็สิไปหาขนฟืนมาไว้
อืม
เพราะว่าฝนตกมันไปหาบ่ได้
หายากเนาะ
แม่น
ขนฟืนมาไว้พี่น้องนี่เนาะทางน้องตะวันก็บ่มีคนอยากมาขนฟืนซอยน้องตะวันบ่นี่ เอฟ ซี ก็ได้
โดย
แม่น
อาจจะมีเนาะมีบางเทื่อผู้อยากมาคนคืนคนหยังช่วย
แม่นแม่นแม่น
ยังบ่ถึงเวลาเบิ่ง
แม่นทางน้องตะวันเพิ่นก็อยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
คน
โดย
เพราะว่าเราดูแลพ่อดูแลแม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยกับลูกผู้หนึ่งตอนนี้ก็เนาะน้องตะวัน
โดย
สี่คนนั่งอยู่เฮือนนี่เนาะ
แม่นสี่คนบางบางคนอาจจะฮู้ทาง
แม่น
เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามรับชมมาตลอดกันเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
แต่ว่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็อาจจะบ่ฮู้
ว่าเอฟ
แม่น
ซี เพิ่นสิเข้ามาใหม่เด้อ
แม่น
โดย
เพิ่นสิเอ่อเข้ามาแล้วเห็นมันจะเบิ่งก็ทักถามเนาะ
แม่น
อืม
ตามพูดคุย
อ่าเป็น
<laughs>
โอ้บ่มีแนวสิเว้าเลยเนาะเรียกว่ากันละหัวโอ้แต่เฮาก็ได้
อืม
เรียกว่ากันแล้วก็หัวแล้วหน้าขาวได้ซุมื้อนี้เนาะ
บ่แม่นเราทาแป้งบ่
เราเราเรากับเขาก็มือนั่นแหละ
ธรรมชาติเด้เราน่ะ แม่ขาวธรรมชาติเนาะ
แม่น
ย้านว่า
เงียบไปกันเนาะ
อืม
บ่บ่เก่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืมบ่มีคนเก่งคือว่านะ
บ่มีคนเก่งเว้าทั้งบ่เวียงเองก็มันบ่มีแบบผู้ช่วยนำก็เว้าบ่อยากเก่งปานใด
โอ
โดย
แม่น
้
<chuckles>
มันสิเก่งเป็นบางมื้อ <laughs> บางมื้อนี่ก็เว้าโอ้จักมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดือ
เว้าบ่ได้ขาดแต่ละบางมื้อเนาะบ่เวียง
แม่น
อู้แต่เก่าสุดยอดแล้วบ่เวียงมื้อนี้
อันนี้
บ่ช่วงบ่ชื่นบ่มื้อนี้นะเป็นจังได๋มื้อนี้นะ
มื้อนี้จากจากชุดยอดตกลง
ขาดอ่า ขาดเบาดีเนาะมันเดี๋ยว
แม่น
บ่มีผู้พาเซลพี่น้องเอ้ย
อืม
มาถ่ายมาเยี่ยมมายามถามข่าวอ่ะ
โดย
อืม
ปกติเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเห็นเพิ่นเบิ่งคลิปอ่าผู้เก่าผู้ใหม่เพิ่นก็โอ้ไปเยี่ยมน้องอีกแน่จังซั่นจังซี้
แม่น
พอได้เห็นได้ชม
อืม
หมู่ไปก็เบิ่งไปก็บ่เบื่อบางคน
เบิ่งไปก็บ่เบื่อบ่
แม่น
เบิ่งจังไดก็ยังงามคือเก่าบ่
แม่น
อืม
โอ้ คือเก่า เอฟ ซี บ่เวียงว่ะ เบิ่งแล้วอยากเบิ่งอีกเบิ่งเรื่อยๆไป
แม่น เบิ่งเรื่อยๆไป
อืม
โอ้คือบ่จีบมาโลดแบบนี้บ่เวียง
เพิ่นอาจสิจีบกันอยู่จักแหล้วเฮาบ่ฮู้เนาะ
โอ
เพราะว่าเพิ่นขอเฟซขอ
้
LINE มาก็เฮาก็เอาให้เด้
แม่น
อืม
ว่า
เพิ่นอาจจะคุยสิลมกันเนาะแต่ตามมือก็ได้
อืม ว่าทางเงิน
ต้องรีบแล้วทาง เอฟ ซี ก็ตอนนี้เนาะเพราะว่า
แม่น
ตอนนี้เรายังบ่มีคนพิเศษอะนะบ่มีคนใส่ไข่
แม่น
แต่ เอฟ ซี ก็ต้องรีบแล้วพี่น้องเอ้ย จะหน่อยสิมีคนพิเศษ <laughs>
จักหน่อยว่าสิว่าโอ้ยมาช้ามาบ่ทัน
แม่นแม่นแม่น
ว่าติลางคนก็ อ่าทักถามกันเข้ามาจังซั่นจังซี่แบบว่า มาแบบ อันอยากไล่หั้นนะแบบว่าสมมุติมีคนที่เพิ่นคุยอยู่แล้วลางเทื่อก็ห่วย
แม่น
แม่น
เพิ่นก็บ่กล้าเปลี่ยนใจเด้มาหลังเนาะโดย
แม่น
สิเปลี่ยนคุยกับผู้นั้นผู้นี้เดี๋ยวว่าโอ้ยหลายใจจังซั่นจังซี่อีก
แม่น ยากอีก
นี่
สมมุติว่าคุยตกลงกันแล้วนี่เพิ่นชวนไปอยู่ฝั่งไทยนี่สิไปบ่นี่
ไปบ่ได้
บ่ได้เนาะ
โดย
ก็คือเรายากพ่อแม่
แม่น
อืมก็
เอาพ่อแม่ไปนำหมด
ถ้ามักฮักกันก็ต้องมาอยู่ทางฝั่งลาว
แม่น หรือว่าแบบเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้ก็ได้
โอ้
อื
เที่ยวไปเที่ยวมาได้เนาะ
โดย
ม
สิทำนองนั้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เที่ยวไปเที่ยวมาได้
แม่น
สิให้ไปอยู่ฝั่งไทยเลยนะบ่ได้เราอะ
อืม
โดย
เราต้องดูแลพ่อแม่ พี่น้องเด้ซะเพิ่นมีกันจักคน
มีก็ มีอ้ายสามคน แต่ว่าเพิ่นก็ไปอยู่กับลูกกับเมีย
โอ้เป็นครอบครัวหมดแล้วอื
โดย
ม เป็นครอบครัวสร้างครอบครัวหมดแล้วก็เหลือแต่น้องตะวันนั่นแหละอยู่กับพ่อกับแม่ก็ได้
โดย
หาคนมาดูแลอยู่ตอนนี้ก็ได้ เนาะ
แม่น
ยังบ่พออยู่เนาะ
โดย
ยังบ่พออยู่
ยังบ่พออยู่หาคนมาดูแลก็ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ต้อง ผู้เข้ามาล้มก็ แบบว่าทำนองเพิ่น ล้มเพิ่นหยังนี่แบบว่ายังบ่ได้ถึงขั้นแบบว่าทำนองว่าจีบบ่
ยัง เพิ่นก็มีแต่ถามสถานการณ์แบบ สถานสบายดีบ่
ฐานะ
หรือว่าเป็นจั่งใด
อืม
เฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็ถามไป
อื
อืม
ม
แต่ว่าตามข่าวคราว
โดย
เพิ่นโทรมาเพิ่นก็ลมดนดนบ่แต่ละเทื่อ
เชิบเชิบ
โดย ก็โดนพอสมควรอยู่
ฮอดบ่ชั่วโมง
<laughs> บางคนก็ฮอด บางคนก็บ่ฮอด
อ๋อ
เนี่ย
ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยว่าง เพราะว่าเพิ่นทำการทำงาน
อืม
เวลาเวลาเพิ่นโทรมาล้มนี่สิเป็นกลางคืนบ่
บางคนก็เป็นตอนเช้า บางคนก็เป็นกลางคืน
แล้วแต่เวลาเพิ่นสะดวกเนาะเพิ่
อืม
โดย
นว่างโอ
อืม้
สิทำนองนั้น
โทรหานี่ก็เปิดกล้องบ่
บ่ บ่ได้เปิด
อื
อืม
ม
เพิ่นบ่เปิดกล้อง
อืมแต่น้องตะวันยังเปิดใจหับอยู่
โดย
อืม
อืม
อยากเปิดใจได้เพิ่นบ่อยากเปิดกล้อง
<laughs>
นี่คือว่าแบบ เป็นยังแบบเออยังคิดลังเลนะบางคนก็ยังคิดว่าบ่พร้อม
แม่น
แท้ๆนะ
แม่นแม่นแม่น
อืม อืมพร้อม แต่ว่าจั่งใดก็อยากให้แบบโสดแท้ๆเนาะบ่เวียง
โดย
ก็สิมาจีบทางน้องเพิ่นก็ได้
แม่นคือว่าเฮานี่เน้น
เป็นคนโสด
แม่นเป็นคนโสดไม่ว่าจะเป็นนั่น พอฮักหรือว่าพอใหม่ก็
แบบ
แม่น
ขอให้มันเป็นแบบ
แม่นแม่น
จริงๆนั่นแหละ
แม่นให้เป็นโสดจริงๆนะ
ยันว่าตัวพี่น้องกูอยากให้ตัวกัน ว่าทั้ง
แม่น
ทั้งน้องก็ ที่ว่าบ่ เคยอันเพราะว่าเพิ่นเคยมีเทื่อหนึงเนี่ยเนาะแบบว่าเคยมีทั้ง
โดย
ลูกเมียเพิ่นโทรมาว่าให้จังซั่นจังซี่ทางทีมงานเฮานี่ก็เคยมีคือกัน
อืม
โดย
แบบว่า
แม่น
เคย
ลูกเมียเพิ่นโทรมาเตือนเอ้ยสนา
เคยบ่
แม่นเคย
จังซั่นจังซี่
เพิ่นว่าเพิ่นเมียเพิ่นโทรมาบ่
แม่น เมียเพิ่น แชตมาบอกว่าบ่ต้องมายุ่งกับผัว
โอ้
น้องก็เลยบล็อกไปเลย เพราะว่าน้องก็บ่รู้ว่าเป็นผัวเพิ่นเด้
แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ทางน้องเพิ่นก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องว่า
แม่น
โดย
มีลูกมีเมียแล้วก็ขอแบบคนโสดแท้ๆพี่น้อง
อืม
โดย
จริงใจเนาะ
แม่น
ที่จะมาลมกับน้องเพิ่น
แม่น
แม่น
แต่ว่ามีลูกมีเมียแล้วก็
ลบก่อน
แม่นปล่อย
ปล่อยให้คน
ปล่อยวางให้คนปล่อยให้คนโสดมีโอกาสแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น คนโสดมีโอกาสแบบว่าพร้อมที่จะมาคุยจริงๆนั่นแหละคนที่ว่าโสดพร้อมที่ว่า
แม่น
บ่มีอัน ภาระอะไรนะเนาะ
แม่นทางด้านน้องตะวันอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีเต็มเลยบ่
โดย
ยี่สิบห้าปีพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าเกิด ประมาณเก้า
เก้าแปด
เก้าแปด
โดย
เกิดเก้าแปดเนาะพี่น้องเอ้ย จำกันทีเดียว
ทำไรทำเจ้านะ
อืมแปดเกิดเก้าแปดที่กัน
โดย
บ่มันเก้าหกบ่จ้ะ
นะ
เนี่ย
ไปไปตันฮอดเก้าหกบ่บอย
จังหน่อยนี่ก็เขาคนทุกรายนี่มานี่ก็บ่พอแล้วเลยเราไปหาเกี่ยวเขารับจ้าง
แม่นบ่
แม่นบ่น้องตะวัน
โดย คันไปได้ก็ไป แต่ว่าแม่เพิ่นยังเฮ็ดยัง นึ่งข้าวนึ่งหยังยังบ่ได้เลยก็บ่รู้ว่าสิได้ไปหรือบ่
เพิ่นเป็นหยังแม่น
เพิ่นเป็น ความดันแล้วก็เบาหวาน กระเพาะ
อืม
อืม
เนาะ
แบบว่าร่างกายเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรง
แม่น
อืม
ความดัน
ตอนตอนที่เจ้าอัน อันนั้นน่ะใครจะเป็นคนที่หนึ่งเขาตอนที่เจ้าไปเฮ็ดเวียก
ตอนที่น้องไปทำงานอยู่ไทยหั้นก็เพิ่นยังบ่ได้เป็นหยัง
อืม
บัดนี้เพิ่นบ่สบายก็เลยโทรให้น้องมา
อื
อ๋อเนาะ
ม
นั่นคือว่าเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่สบายสะดวก
แม่น
อืม
หาอยู่หากินให้ลูกให้หลานเนาะ
โดย
ก็คือไปไสบ่ได้และยากเนาะช่วงนี้ก็เนาะ
แม่น
อืมทางด้านน้องตะวันก็พี่น้อง
น้องว่าอยากไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพอได้เงินมาซื้อข้าวซื้อหยังก็บ่รู้ว่าสิไปได้บ่แต่แม่เพิ่นก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้
อื
แล้วเงินคำที่ใช้อยู่นี่จ้ะสิไปหาใช้แต่ละ
ม
ก็
มื้อ
ลางเทื่อก็ กินนำอ้ายข้าวก็ได้อ้ายแบ่งให้
อืม
แล้วก็มีเงินก็ซื้อเป็นถุงเป็นโลกินเลย
อืม
อืมลำบากพอสมควรเด้ทางด้านน้องตะวันก็เนาะพี่น้อง
โดย
แม่
อืม คือว่าปัจจุบันนี้ก็ซื้อ
ไร่นาตะกร้าบ่ได้เฮ็ด
ซื้อเป็นโดเป็นหยังนำ
โดย
ซื้อเป็นข้าวโลข้าวปอง
เป็นอะไรแต่อันการที่ว่าเจ้าขายของออนไลน์ขายครีมขายหยังนี่
ก็พอได้ขายแต่มันก็โดนๆเทื่อนะ มันบ่ได้ขายแบบ
อืม
อืม
ต่อเนื่องเลย
อืม
จะไปส่งอยู่ใช่ไหมส่วนหลาย
แบบ ส่งแบบบ่อนใดเขาบอกเราก็ไปส่งหั้นนะแต่ว่าส่วนหลายก็ยังบ่ได้มีส่งไปไกลดอกมีแต่ส่งแถวบ้านเรา
อื
แถวนาโพนาเก็งนี่
ม อืมแบบเขาคิดเราไปส่งเอง
แม่น
ไปส่งฮอดเรือนเลย
แม่น
คำว่าสั่งแบบว่าไกลๆนี่
อ๋อ เป็นครีมหยังอันนั้นน่ะ
เป็นโอโหครีม
หัวครีม
แม่นโอโหครีม
เอาโหครีมโอ้
<laughs>
ซื้อเมื่อเมียใช้บ่พ่อแพะ
โอ้โห แม่นโอ้ยซื้อมาให้เมียใช้ก่อน
ผู้ชายก็ใช้ได้คือกัน
อ๋อ ผู้ชายก็ใช้ได้
เออ
โดย
ใส่จากหน้าขาวเป็นหน้าดำเลย
อ๋อชุดหนึ่งแพงบ่ชุดหนึ่ง
น้องขายกับละแสน
อื
กับละแสน
ม
โดย
โอ้สิได้ซื้อเมื่อให้เมียใช้แล้วบัดนี้
<laughs>
แม่
พ่อแพะลองเบิ่ง
มันเป็นจั่งใดเนาะ
โดย
อุดหนุนลองเบิ่งเนาะ
แม่น
เป็นยังไงเจ้าจะคู่กัน ไปแล้วไปเอามาใหม่ไป
แต่ก็ยังบ่เคยอั่น บ่ได้ค่อยใช้ครีมนะบ่ค่อย
อื
โดย
เลย
ม
เป็นโอ้โหครีม สุดยอดอีหลีทางน้องเพิ่นก็
อืม
ขายออนไลน์
เห็นบ่เห็นบ่หน้าเราจังใสจังนั่น
เจ้ากระทาเองอยู่ปะ
ว่าเราใช้
โดยทา
จังว่าแบบว่าเพิ่นเป็นคนใช้แบบ
อืม แบบว่าสิวปะสิวผ่ากะจุดด่างดำในหาย
แม่นหาย
อืมใช่ประมาณจะกลับอะ
อ๋อ
กับหนึ่งก็เห็นผล
โอ้
เห็นพ้น
โอ้
วันนี้
อืม
โดย
นะเราสิได้ใส่ลองเบิ่งมาหาน้องเราเรื่อยแล้วบัดนี้บ่บ่อย
<laughs>
แม่นบ่
โดย
มาหาเรื่อยมาหาน้ำครีมบ่
มาหาตามล่าครีมโอ้
โอ้
<laughs>
เอฟ ซี เฮาก็สิบ่อยากใช้นำอยู่บ่เฮ้ย
เอฟ ซี เพิ่นก็ฟังอยู่เพิ่นก็สนใจอยู่เด้อครีมน่ะ
แม่น
โดย
เพิ่นสนใจเพิ่นสนใจ
บ่ได้
ซื้อ
แม่ค้าเพิ่นบ่จัก
ซื้อซอยน้องตาบันในเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
โดย
ถ้าครีมทางแม่ค้าแล้วเพิ่นว่า
อืม ซื้อใจแม่ค้าก็ได้เนาะ
นี่แหละ อุดหนุนเพิ่นเนาะนั่นคือ
โดย
เอฟ ซี อยู่ลาวอยู่แถวใกล้นั่นคือเพิ่นเป็น เอฟ ซี เฮาก็มีแถวทางแถวน้องนี่
โดย
แม่น
น้องเพิ่นก็หา
สนใจก็ สั่งซื้อซอยน้องเพิ่น
ขายไปเครื่องออนไลน์กันเนาะแบบว่าพอได้ให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียน
โดย โดย
ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกนั่นแหละพี่น้องเนาะ
แม่น
บ่ได้ค่อยไปหาเงินอยู่ไส
โดย
แต่ละมื้อก็ได้
แม่น
ไปหาฟืนมาไว้ นึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่บ่
แม่น
ข้าวน้ำก็อึดเนาะแบบว่าบ่
แม่น
ค่อยกุ้มกิน
โดย
แม่นแม่นแม่น
น้ำจำปาก็ได้พี่น้องเฮือนเราก็หลังใหญ่เติบอยู่แต่ว่าทางนั้นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละเนาะน้อง
โดย
ก็เลยเขาก็เลยบ่ได้กุมกิน
เป็นขาดคนที่ว่าจะมาไถนาให้เรา
แม่น
แม่น
อึดเนาะคนมาอั่นไถนาเนาะ
แม่น
โดย
คิดอะไร
อืม
คนมาปล่อยน้ำปล่อยหน้าใช้หน้าน้องแม่นี่ก็ยากกว่ามือมันบ่คือเพลง
อืมบ่ธรรมดาแท้บ่เวียงโอ้
ตอนนี้หน้าน้องแห้งอยู่พี่น้องเลย
แม่นบ่ฝนบ่ตกเนาะช่วงนี้เนาะแดดเนาะ
ฝนบ่ตกแถวเละยังขาดคนมาไถไถหน้าน้อยหน้าใหญ่
อืม
นาน้อยนาใหญ่มีหลายนาบ่
มีหลายหน้าได้
แม่นบ่
เบาดีแล้วว่าไอ้ไถหน้าแต่พื้นแล้วนะไถหน้าแต่เป็นมันบ่เป็น
ฮ้อนแดดบ่เราอะนะ
แม่นฮอนเละแล้วก็
โอ้บ่ธรรมดาเด้อเบาดีเนาะอยากเฮ็ดเวียกกลางคืน
คลิปนี้ก็หลายพอสมควรนั่นแหละว่าในใดเลย
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะอืม
แม่น
แม่นพบกันในคลิปต่อไปเพราะว่าเข้ามาหาน้องเพิ่นเฮาต้องได้เฮ็ดสองคลิปเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันไกล
แมน
แม่นบ่
โดย
โอ
แม่น
้
มันไกลแล้วถ่ายคลิปเดียวเมื่อบัด
เออ
เอฟ ซี ถามบัดนี้ว่าเอ้าคือถ่ายหน่อยแท้ว่ะ
ยังยังเพิ่นยังแบบว่า
ยังยังสนใจนะ
แม่นคำถามใน
แม่น
แมน
ใจยังบ่หมดบ่
แม่น
และบัดนี้มันคลิปมันยาวเกินไปก็เลยเฮ็ดสองคลิป
โดย
แมน
โอ้บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดยาวหลายจังน้อยเพิ่น เอฟ ซี ไปตีบางคนว่าโอ้ยคลิปยาวโพดว่ะเนาะ
แม่น
เฮ็ดเป็นสองคลิปก็แค่นี้พี่น้องเอ้ย
อืมก็ได้
เลยเลย
ให้เข้ามา
เวลาเราอัปลงก็จั่งไวแน่เนาะ
โดย
เพราะว่าคลิปยาวก็อัปลงโดนช้า
แม่น
หนังมันก็ต้องสองตอน
สิได้ แม่นเน็ตก็บ่แรงแน่
ก็สิประมาณนี้เนาะทีมงานเนาะก็จะได้
หน่อย
โดยโดย
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ขอตัวจังใดก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปพบ
ทางทีมงานเราก็สิได้ขอตัวลาไปเนาะพี่น้องเอ้ย
กันในคลิปต่อไป
เลยเลย
ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราอีกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แมน
ฝากเบิ่งโฆษณาให้ทีมงานเฮานำเนาะ
จั่งใดก็ แม่น
เลย
เพื่อสิมีรายได้จากการเฮ็ด YouTube
เลย
แม่น
แล้วก็ฮักแพงคือเก่าคือเดิมเบิดทุกผู้ทุกคน
เลยเลย
โดยโดย
แม่นแล้วก็สิได้ขอลาไปอ่าสบายดีทางน้องตะวัน
เลย สบายดี
โดยสบายดีเบิดทุกคน
เลย